คือ Jubjang ก็จะพยายามเลือกกล่องที่น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะแต่จริงๆแล้วเซตพวกนี้อุ๊ย มันเป็นตัวที่อยากได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจงกันด้วยเนาะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็มาเห็นหน้าค่าตากันแบบนี้อีกแล้วนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าเรามีสิ่งที่น่าสนใจที่ไม่ใช่เกมเอามาให้พวกเราได้ดูกันอย่างเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าปกติ Jubjang ก็จะไม่ค่อยแบบว่ามานั่งอัดคลิปที่ไม่ใช่เกมเท่าไหร่ แต่รอบนี้เนี่ยสิ่งที่จะเอามาให้ดูนั้นน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการไปสะพานเหล็กครั้งแรกของ Jubjang เลยนะคะ และครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็มีอะไรบางอย่างมาสุ่มเยอะมากๆนี่เลยนะคะถุงสุ่มของเราโอ้โห ทั้งถุงเลยนะคะ ทุกคนคือ บอกได้คำเดียวว่าเยอะมากแม่ ครั้งนี้นะคะจะเอามาเปิดให้ดูกันว่า Jubjang ซื้ออะไรมาบ้างนะคะและนี่นะคะก็คือค่าของความเสียหายในการที่เราไปมาครั้งนี้ จริงๆแล้วแจงบอกเพื่อนทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ถามโอปอนตอนนี้โอปอนเป็นคนถ่ายอยู่นะคะว่า
ใช่ค่ะ
แจงบอกว่าอะไร
ว่าพอแล้วพี่
ไม่ซื้อหรอกพี่ไม่เสียตังค์หรอกพี่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้แต่พอ่เห็นอะเข้าใจป่ะว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบ
ใช่ ใช
คือเราหยุดไม่ได้จริงๆอะคือเราเห็นทุกอย่างน่ารักไปหมดเลยอะเห็นพี่ๆบางคนบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า blind box ซึ่งเราไม่สามารถเลือกตัวได้อะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ Wedding Flower Girl นะคะ คือข้างๆเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่จะสามารถสุ่มได้ด้วยตามนี้เลย ซึ่งตอนแรกหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย Jubjang ถ้า Jubjang ชอบอ่ะก็ซื้อยกเซตไปเลย มันจะได้ครบทุกตัวที่มีอยู่ แล้วก็จะมีตัวที่มันเป็น Hidden Edition หรือว่าตัวที่เป็นตัวพิเศษด้วย ซึ่ง Jubjang ก็มองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ แต่ประเด็นก็คือแจงอยากได้ทุกเซตแล้วบางเซตเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เราอยากได้ด้วยแล้วก็ไม่อยากได้ด้วย และคุณค่าของของเล่นพวกนี้เนี่ย Jubjang มองว่าการสะสมแล้วเก็บให้ครบอะมันก็สวยเหมือนกัน แต่คุณค่าของจิตใจแบบส่วนตัวเองอะมีความรู้สึกว่าถ้าเราสุ่มเองอะเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆภูมิใจมากกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าหยิบมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เซตของ pucky เนาะราคากล่องละประมาณ 350 300อะไรประมาณอยู่ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะเริ่มต้นที่เซตแรกนะคะ เป็น pucky Pooh Baby น่ารัก ซึ่งข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีบอกตัวด้วยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ คือ Jubjang ก็จะพยายามเลือกกล่องที่น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะ แต่จริงๆแล้วเซตพวกนี้อุ๊ย มันเป็นตัวที่อยากได้ พอดีเลย ดูดิ น่ารักมาก เป็น Pinky Duck Baby นะคะ ตัวนี้คือน่ารักมากๆเลยอะคือเซตนี้ที่ซื้อมาคืออยากได้สีหวานๆนะคะ แล้วก็เป็นเซตที่เรียกได้เลยว่าถูกใจที่สุดเพราะ Jubjang อยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลยนะคะนี่เราตั้งโชว์ไว้ตรงนี้เลย มาต่อมาค่ะยังอยู่กับเซตของ pucky นะคะ อันนี้เป็น Pucky Sleeping Baby เนาะนี่หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างกล่องนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นชุดแบบชุดนอนหลับปุ๋ยเนี่ยแหละตาเขาก็เลยแบบว่าจะไม่ได้แป๋วนะคะ จะเป็นการหลับตาเนาะ ไหนดูซิเราจะได้ตัวอะไรเนอะ โอเคค่ะเหมือนเดิมมาเป็นกล่องแบบนี้ฉีก ไม่มอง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  น่ารักปะ น่ารักปะบอกที
น่ารักน่ารักมาก
ตีลังกา น่ารัก เฮ้ยมีความรู้สึกว่า มือดีมากๆคือซื้ออุ้ย
ที่ใจค่าน้อง
มันถอดหัวออกได้เฮ้ยซื้อมาเซตนี้ถูกใจนะคะถูกใจมากเลยตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะกล่องต่อไป Pucky Circus Babies ค่ะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูข้างกล่องนะคะซีรีส์นี้ Jubjang หยิบมาทั้งหมด2กล่องด้วยกันเพราะมีความรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงมากๆในนั้นไอ้พวก circus เนี่ย Jubjang ชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าไหนดูซิ โอเค ตื่นเต้นว่ะ
ตัวแค่นี้เองเหรอ
อุ้ยน่ารักมากอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
คืออะไรอะ
หาง
อาหารโอเคตึ๊ด
อุ้ย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักสุดเลยอุ้ยมือสั่นจริงดีใจมาก เขาบอกว่าตัวนี้ชื่อว่า The Jester นะคะโหโคตรน่ารักเลยอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์นี้เนี่ยเราเอามาเราคุ้มมากๆเลยนะคะบอกแล้วว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็กล่องต่อไปยังคงอยู่ที่ Circus Babies เหมือนเดิมนะคะลูกลูกคำคำลูกคำคำ
อ๋อนึกว่าขอข้าวคำนึงพี่ก็เกือบไปตักข้าวให้กินแล้ว
คลำคลำไม่ใช่คำอ่ะอันนี้ก็แถมมาให้เหมือนเดิมนะคะเฮ้ยอันนี้มีคาถาด้วย
อ๋อ
แต่ตัว ดู จริงๆอ่ะซีรีส์นี้ Jubjang จะบอกว่า Jubjang อยากได้ตัวนี้มากๆเลยนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็คือน้องกระต่ายน้องกระต่ายจะอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปตามเก็บให้ครบเลยบอกเลยว่า ซีรีส์ของ pucky Jubjang ชอบ Circus มากที่สุดนะคะมีความรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วก็คุ้มค่าจริงๆและตัวสุดท้ายของ pucky อันนี้เป็นซีรีส์ Forest Fairies นะคะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ดอกกุหลาบ อันนี้คือการ spoil อย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เราจะไม่ดูข้างกล่องว่ามันคือตัวอะไร สวยไหม
สวย
มากปะ
น่ารักนะ
คือพี่ต้องชอบปะ
นิดนึง ต้องชอบแหละไม่แย่นะ
อุ้ย น่ารัก มีปีกคือด้วยความที่มันละเอียดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความขรุขระข้างหลังน้องมีปีกด้วยจ้ะ
อืม
ดูดีมากค่ะเฮ้ยงานเขาละเอียดมากเลยดูดิ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักเนาะ สุดยอดเลยและนี่นะคะก็คือเซตซีรีส์ของ pucky หน้าตาน่ารักมากๆ ครั้งหน้าโดนอีกแน่นอน ครั้งนี้เหมือนซื้อมา sample อยากแค่แบบว่าอยากสุ่มเอง คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยากยกบล็อกมา อยากสุ่มเองอะไรเงี้ย และต่อไป ทาดา อันนี้เนี่ยเป็นเซตของน้อง เราจะเรียกว่าน้องว่าอะไรดีอะคือหน้าตาน้องแบบนี้อะ ฮะ
molly
อ๋อน้อง molly ยังเรียกว่าน้องบึ้งไม่ได้เหรอ
แล้วแต่จะเรียกน้องบึ้งก็ได้
พี่กิจลองทำดิหน้าตาแบบเนี้ย อันนี้เรียกน้องบึ้งอันนี้เรียกว่าน้องแบบว่ามีความแบบกัดปากแบบ
จือจือ
แบบ อย่างเงี้ยแบบแบ๊วๆอ่ะไหนพี่กิจลองทำใหม่
ขอจือจือ
โอเค เอามาทั้งหมด3กล่องเพราะว่าเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะเอากล่องไหนดี อันนี้เนี่ยน่ารักนะคะ จริงๆแล้วอยากได้เยอะกว่านี้ด้วยความที่มันเหลือกล่องสุดท้าย ก็เลยหยิบมาแค่นี้นั่นเองเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิด3กล่องนี้กันก่อนเลยดีกว่า มาเริ่มที่กล่องแรกนะคะ หน้าตาของน้องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่หน้าตาของกล่อง ส่วนข้างๆนะคะ ก็จะมีชุดให้แบบว่าเลือกเยอะมากๆเลย เริ่มกันเลยดีกว่า กล่องแรก เลือกที่น้ำหนักเอาละกันค่ะ ก็ไปนั่งยกกันอยู่นั่นนะว่าหนักหรือเปล่า อุ้ย น่ารักน่ารักมากชุดแบบอลังการงานสร้างมากเวอร์เฮ้ยน่ารักจริงแล้วงานอ่ะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือตัวแรกน้ำหนักอ่ะหนักอยู่แล้วดูกระโปรงนางดิโอ้หนาขนาดนี้ตัวต่อมาตัวที่สองหนักนะเนี่ยกล่องเนี้ย แต่ลองคำดิ เฮ้ยกระโปรงบานอยู่มีความรู้สึกกระโปรงน้องบานมาก
ซ้ำหรือเปล่า
ฮะ
ซ้ำหรือเปล่า
ไม่ซ้ำหรอกบ้า
ซ้ำหรือเปล่า
น่ารักไหมอ่ะ
เฮ้ยซ้ำ
ซ้ำจริงเหรอ
อุ้ยซ้ำอุ้ยน่ารักมาก
ซ้ำจริงเหรอ หุยตัวหน้ากล่องเลยทุกคน คือน้องน่ารักจริงตัวเนี้ยอันนี้คือตัวหน้ากล่องเลยนะคะ โชคดีมากมีตะกร้านะคะแล้วก็มีเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะก็คือน้องจะถือตะกร้าแล้วก็มีดอกไม้ข้างในด้วยน่ารักมากเลยกล่องที่3เป็นการ spoil อย่างหนึ่งนี่มีคาถาดาวแล้วตัวข้างในจะเป็นสีชมพูเหมือนที่คาถาดาวมันออกมาไหมเอ่ย
นางฟ้า
สีอะไร
นางฟ้า
สีอะไรอ่ะ
ตกใจตกใจโอ้
ดีใจ เฮ้ยน้องน่ารักมากดูผมดิผมนางแบบว่า น่ารักเกินและอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องที่เหลือแค่กล่องเดียวและ Jubjang ก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยเอามาดีไหมอ่ะ320นะคะกล่องเนี้ยเอามาดีไหมอ่ะแล้วน้องปางบอกว่าเอามาเถอะสงสารน้องเขาน้องเขาอยู่กล่องเดียวอ่ะก็เลย ก็ได้ ไม่รู้ว่าจะน่ารักหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเซต One Day of Molly หน้าตาหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะคะส่วนข้างกล่องน่าสนใจมากเพราะว่าน้องมากับอุปกรณ์ต่างๆที่เรานั้นสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันพี่แป้งบอกว่าพี่แป้งมีอาร์คามกับฟาสต์ฟู้ดแล้วก็คือ2ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า Jubjang จะได้อะไรดีๆในกล่องนี้บ้างหู ดูดีมาก
แล้วมันกันชื้น
เฮ้ยน่ารักอันนี้เป็นเซ็ตชุดนอนนะคะดูข้างกล่องดิแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นว่ะน้องมากับเพื่อนค่ะ
เฮ้ย
น้องมากับเพื่อนค่ะทุกคน แล้วคือหมอนอ่ะมันแบบเป็นร้อยนั่งได้เลยเว้ยแล้วก็เอาน้องตั้งอย่างนี้ใช่ไหม ให้นั่งแบบนี้
นี่นั่งข้างๆข้างๆ ให้ผมช่วย อุ้ย
น้องหัวแตกเลยเนี่ยแล้วแมวก็คือ อยู่ตรงนี้
ตั้ง เกาะหลังกันไว้
แต่น้องก็อันนี้
แมวนวดหลังเหรอ
นี่ทุกคนมันน่ารักมากดูดิ
อุ้ย
ยังไม่หมดแค่นั้นเอานี้ไปพักไว้ก่อนค่ะ
ได้ครับผม
และอีกเซตหนึ่งนะคะเป็นเซตที่วันนี้ Jubjang เดินตามหาทั้งวันพี่กิตบอกว่าพี่กิตเจอแล้วแต่ ที่แจงอยากได้คือมันจะเป็นเซตบอลลูนนะคะแล้วก็คือรวมผลไม้กับสัตว์ต่างๆเข้าด้วยกันแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องมีบอลลูนแบบนี้คือเดินตามหาอยู่นานมากๆนะคะตอนแรกคิดว่าถ้าเจอเซตนี้พูดตรงๆว่าแจงจะยกบล็อกมาเลยเพราะว่าชอบมากมีทั้งหมดเนี่ยในเซตประมาณ12ตัวนะคะแต่ว่ารอบนี้ที่แจงเจอก็คือมันยังไม่ได้เจอแบบว่าเป็นบล็อกซึ่งเราไม่สามารถยกมาได้แต่ว่าเจอเป็นตู้นะคะพี่คนขายบอกว่า พวกเนี้ยมันไม่มีที่ยังไม่เปิดเอามาขายก็คือเราไม่สามารถซื้อยกบล็อกได้นะวันนี้เดินหาไม่เจอแต่ว่าก็เลยซื้อแบบเหมามานะคะที่เจอมีทั้งหมดเพียงแค่5ตัวตัวนี้ยังไม่ใช่นะเราดูแค่นี้ก่อน เซตนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bobo and Coco ซึ่งชื่อของเซตนี้ที่จะเรียกกันนะคะนั่นก็คือ Tiny Balloon นั่นเองเนาะน่ารักมากๆเลยทุกคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแค่เห็นนะเราก็มีความสุขแล้วอะก็น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยแล้วเดี๋ยวตัวที่เหลือ Jubjang ก็ต้องไปหาเก็บอีกนะคะไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่าสะพานเหล็กเนี่ยน่าจะไปบ่อยขึ้นแล้วเนาะแต่ไม่หมดแค่นั้นค่ะทุกคนเพราะว่ารอบนี้เนี่ย Jubjang ก็ไปเจอตัวนี้มาซึ่งน่ารักมากนะคะเป็น Bobo and Coco ที่เป็นเซตของขนมหวานหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโดนัทส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวจ้อยเนี่ยก็ คิดว่าเป็นมาการองนะคะ สีหวานมาก มาและนี่ อันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่ม อันนี้เป็นคิวโพสเกตนะคะ วันนี้ไปเดินดูมา แต่ไม่รู้ทำไมนะคะ วันนี้เพื่อนๆไปกันแต่ละคนเนี่ย เอายายบะทั้งนั้นเลย ยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ ว่า Jubjang เองเนี่ยยังไม่เคยดูยายบะแต่อยากดู ถ้ามีเวลาว่างก็คือหาดูแน่ๆนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าต้องดูแล้วแหละ เพราะว่า Jubjang ก็ได้ซื้อคิวโพสเกตยายบะมาทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวที่ซื้อมาเนี่ยจะเป็นสีอ่อน คือเขาจะมีสีอ่อนกับสีเข้มเนาะ เรามาแกะพระเอกของเรากันเลยดีกว่า
คือหลายๆคนเนี่ยเขาก็ซื้อแบบว่าสีเข้มกันไปแล้วเนาะแต่เราเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเราอะซื้อสีอ่อนมา
เฮ้ย โอเคเลยนะ อันนี้คือพระเอกของเรานะคะทันจิโร่นั่นเองเนาะ ผมบอกแล้วว่าสีอ่อนอ่ะสวย มีใครเชื่อผม ซื้อมาแต่สีเข้มโถ ซื้อสีเข้มทุกคนเลย คือทำไมเขาต้องคาบข้าวหลามไว้ในปากด้วยคือเขาหิวเหรอ
เขาชอบกิน ห่อหมก ไม่ใช่มันเป็นการแบบเหมือน ผนึกความเป็นแบบ
กลิ่นปาก
ข้าวหลามคลาสสิกสุดในยุคนั้น
อ๋อ ก็คือมันอร่อยว่าสั้น
ว่าสั้นแหละ
มาเซสโกะของเรานะคะ โหงานดีเวอร์นี่นะคะสองตัวของเรา โหสวยมาก ยอด
มันเป็นสีอ่อนแล้วมันดูคลาสสิก
ใช่ค่ะเป็นสีอ่อนแล้วดูคลาสสิกแรกไหมล่ะ
อืมไม่
อย่างที่บอกนะคะ จริงๆเราก็คือถามว่าไม่อยากได้สีเข้มหรอถึงซื้อสีอ่อนมา
ใช่ค่ะมันหมดค่ะ
หมด เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็เอามาให้ดูกันแล้วเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะ กับการรีวิวแกะกล่องสุ่ม blind box ต่างๆในครั้งนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของ Jubjang อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยหัวหลุด